พระกษัตริย์จักรีวงศ์องค์ที่สิบ ดุจน้ำทิพย์ ฟ้าประทานผ่านสวรรค์ พระบารมีเป็นเอกอเนกอนันต์ จอมราชันทิพบดีเป็นศรีไทย ขอพระองค์ทรงเดชปรกเกศราช ขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ ประสบนิกรถวายชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายปริยวิทย์วงจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา